สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องบริษัทพญามารนะคะ พวกมารเนี่ย ได้ลงมาทำงานแบบที่ว่าความชั่วร้ายและกลโกงทั้งหลายนะคะ ในรูปแบบของขันธ์ห้าคือเข้าแทรกจิต เหมือนกับเข้าแทรกจิตเทวดาพรหมนะคะ ให้มีมิจฉาทิฏฐิ เช่นกันเขาก็มีพลังในการทำลายล้างและสร้างความชั่วหายนะกลโกงต่างๆนะคะ ในโลกมนุษย์นี้ก็จะมีพวกที่จิตอ่อนหรือว่ามีความคิดในแง่ความชั่วร้ายเรื่องโลภโกรธหลงนะคะ ก็จะเป็นทาสของพญามารได้ง่ายที่สุดนะคะ แล้วบริษัทพญามารที่มีผลต่อมนุษย์และโลกมนุษย์ตอนนี้เขาทำงานกันยังไง บอกว่าทำกันเป็นขบวนการอย่างมโหฬารนะคะ ขบวนการปล้นชาติโกงเมืองทั้งหลายนะคะ พวกเนี้ยเกี่ยวกับเนื่องกับเป็นพวกทาสของพญามารโดยทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของ การยุยง ปลุกปั่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนังสื่อ วิทยุทีวีข่าวนะคะ ซึ่งแสดงให้เหมือนกับว่าการทำเลวเนี่ยเป็นเรื่องเท่โก้เก๋ ใครหลอกลวงได้คนนั้นนะฮีโร่อะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้มึงหลอกหมูมาได้กี่ตัววะ โหโคตรง่ายเลยว่ะ โอ้โห พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหลายนะคะ บริษัทพญามารนะคะ แล้วก็พวกที่ตั้งแก๊งกันเพื่อหลอกขโมยเงินคนอื่นง่ายๆนะคะ ทำเป็นเรื่องเท่ หลอกคนอื่นได้ ตัวเองฉลาดดูดี อันนี้มันเป็นการสร้างค่านิยมผิดๆนะคะ เพราะว่าเราเป็นพ่อแม่คนเนี่ยไปยุยงส่งเสริมลูกให้ทำความชั่วความเลว ไม่ว่าจะเป็นการลักขโมยปล้นจี้ หรือว่าหลอกลวงแฮ็กข้อมูลขโมยเงินออนไลน์ หรือแม้แต่ใช้แอปยืมเงินเนี่ยเพื่อที่จะขโมยเงินค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันเป็นความอัปยศอดสูนะคะ ของคนที่มีมือมีเท้าเท่ากันนะคะ อันนี้เราก็ขอประณามเลยนะคะ ว่าพวกนี้จะต้องตายไปแล้วก็ตกนรก เป็นเปรตอสุรกาย หรือว่าเป็นพวกสัตว์นรกที่ไม่ได้ผุดได้เกิดอีกยาวนานนะคะ พระพุทธเจ้าสอนนะคะ เรื่องศีลห้า การลักขโมยปล้นจี้ ฉ้อโกงเนี่ย ผิดศีลข้อลักขโมยนะคะ คนที่ทำมากๆ ทำเป็นประจำ ทำโดยไม่รู้สึกสำนึกผิดนี่นะคะ ทำบ่อยๆเนี่ย นรกนะคะ เป็นแดนเกิดนะคะ อันนี้เราก็ขอเตือนกับ ลูกหลานแล้วก็บริวารทั้งหลายนะคะ ใครที่ไม่อยากจะไปเป็นพวกเดียวกับพญามาร หรือโง่งมต้องตกนรกตกอบายภูมิ อย่าไปคิดชั่วทำชั่วโดยแค่หวังเงินเศษเงินเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือว่าเอาแต้มความชั่วร้ายเนี่ยไปแลกเป็นเสื้อผ้าอาภรณ์ของใช้ โดยการที่เหมือนกับว่าพวกแก๊งสมาคมคนชั่วทั้งหลายนะคะ ซึ่งแบ่งแยกกันนะคะ ไม่ว่าด้านดีหรือด้านเลวก็ตาม แบ่งแยกกันแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเป็นศัตรูต้องเข้าไปแกล้งทำร้ายทำลาย ใครเป็นฝั่งตรงข้ามให้แกล้งมันอย่างนี้นะ ขโมยมันอย่างนี้นะ ใส่ร้ายมันอย่างนี้นะ ทำแอปฉ้อโกงหลอกลวงตัดต่อภาพทำให้เขาดูเสียหายนะคะ ปั้นเรื่องใส่ร้ายด้วยความไม่จริง อันนี้ก็เป็นพวกเดียวกันนรกภูมินะคะ สร้างเรื่องเพื่อจะทำความชั่ว หาเหตุให้ตัวเองได้ทำความชั่วแล้วรู้สึกเท่โก้เก๋ มันก็หลอกลวงกรรมไม่ได้นะคะ หนังสือมีอยู่สองเล่มนะคะ บัญชีหนังหมากับบัญชีทองคำนะคะ ถูกจดไว้อย่างละเอียดนะคะ รอการลงทัณฑ์ทุกเม็ดเลย ฉะนั้นคิดกันให้ดีนะคะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ไม่เคยล้าสมัยเลยค่ะ อนุโมทนาสาธุส่งบุญให้กับทุกท่านนะคะ